สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบญจานะคะ วันนี้ beer benja ก็จะพาทุกคนมา นี่เห็นไหมว่าอะไร ผักฟันสิงโตค่ะ มันจะเป็นผักที่รสชาติขม ไม่แน่ใจว่าเป็นผักหรือเป็นอะไรนะคะ ดอกเขาจะสวยมากเลย เป็นผักหรือเป็นหญ้าของทางประเทศเกาหลีก็ไม่ทราบนะคะ แต่เห็น คนเก่าๆนะคะ เขาแนะนำมาเขาบอกว่าสามารถมานำมาแกงเหมือนขี้เหล็กได้ค่ะ แต่ beer benja เพราะว่าเขาจะมีรสชาติขม แต่วันนี้ beer benja จะมาแกงส้มค่ะ เอามาแกงส้มนะคะทุกคน เพราะว่าจินตนาการว่าเหมือนผักกาดเขียวบ้านเราที่มันมีรสชาติขมๆนะคะ เรายังเอามาแกงส้มได้ beer benja ก่อนอื่น beer benja ก็จะต้มก่อนนะคะ จะนำผักเนี่ยค่ะ ผักฟันสิงโต beer benja เอาดอกสีเหลืองๆออกนะคะ ดอกมันก็กินได้นะคะ แต่ beer benja เอาออกล้างทำความสะอาดหลายน้ำมากค่ะกว่าจะสะอาดขนาดนี้ beer benja จะเอาต้มนะคะ เอาต้มก่อนค่ะ เพื่อที่จะเอาน้ำขมๆออกนะคะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้ว ต้มนะหนึ่งน้ำเดี๋ยว beer benja จะเอามาแช่ น้ำแล้วก็ อันนี้ผัก อันนี้หญ้าหางม้านะคะ beer benja ก็จะใส่แกงส้มด้วยเหมือนกันนะ ก็ เขาทำเป็นแกงขี้เหล็ก แต่เบียร์จะเอามาเป็นแกงส้มก็แล้วกันเนาะ อันนี้เบียร์ก็ตำพริกแกงไว้เรียบร้อยแล้วไม่ เบียร์ก็ใช้ปักเนื้อปลากระป๋องนะคะ4ตัวเลยโขลกพริกแกงเรียบร้อยโขลกเองเลยนะคะโคกประเทศเกาหลีเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะเป็นพลาสติก แต่ก็ตำได้ละเอียดดีเหมือนกันนะคะ ส่วนปลาที่จะเอามาแกงส้มก็คือปลาที่ เมื่อวาน ที่เบียร์เอาลงนะคะคลิปที่เบียร์เอาลงว่าพามาดูปลาประเทศเกาหลีนะคะนี่ค่ะผลสุดท้ายเนื้อแดงดีมากเลยค่ะเบียร์ได้แล่ไว้แล้วเนาะ นี่ก็คือ ผักหางม้าผักหางม้าเบียร์กินดิบแล้วเบียร์ว่ามันอร่อยนะคะไม่มีรสชาติขมไม่มีอะไรนะคะกินแบบธรรมดามากเลยถ้ากินกับน้ำพริกปลาร้าแบบปลาร้าสับอะไรเงี้ยคงจะอร่อยนะคะกินแบบสดๆกินกับส้มตำดิบๆก็ได้นะเพราะเบียร์ลองกินดิบมาหลายชิ้นแล้วเบียร์ก็ไม่เห็นเป็นอะไรนะคะแต่รู้สึกว่ามันกินได้นะคะทุกคน เบียร์ก็จะเอาแกงส้มเหมือนกันได้มาเยอะเหมือนกันเลยนะคะผักหางม้า ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะเบียร์แช่ไว้1คืนแช่ตู้เย็นไว้1คืน นี่ค่ะแต่ก่อนแช่เบียร์ก็เอามา กินสดๆแล้วนะคะ อันนี้เราก็ต้ม นี่ค่ะ เบียร์ก็ได้ต้ม เดี๋ยวมาดูอีกทีนะคะ ทุกคนดูสีของน้ำสิ มันจะเป็นสีอย่างเงี้ย สีเหมือนชา เบียร์ก็คงคิดว่า ก็น่าจะได้แล้วเนาะ ไม่ต้องต้มนานหรอกเนาะ เดี๋ยวไปรินน้ำทิ้งค่ะ เราก็จะมาทำน้ำแกงส้มกันเลย โอเคนะคะทุกคน เบียร์ต้มเสร็จแล้วเบียร์จะคั้นให้มันหมาดๆเนาะ บีบให้มันหมาดให้น้ำแห้งแล้วเดี๋ยวเบียร์จะเอามาแกงส้มค่ะ โอเคนะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็มาใส่ นี่เลยพริกแกงของเรานะ ใส่นะคะ ใส่ลงไปเลยจ้า ล้างขวดจ้า ใส่พริกแกงแล้วก็ใส่น้ำปลากระป๋องที่เหลือนะคะใส่ไปเลยน้ำปลากระป๋อง คนให้เข้ากันนะคะ ชิมรส น้ำแกงเดือดนะคะทุกคนปรุงรสด้วยรสดี ชูรสจ้า ขาดไม่ได้ ผงนัว ไม่ต้องใส่เยอะ ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่ไป2 ช้อน 2 ทัพพี แล้วระหว่างนี้เรารอน้ำแกงเดือด รอน้ำแกงเดือดนะคะ แล้วเราจะมาชิมรสว่ามันเปรี้ยวหรือมันอะไรแล้ว ค่อยใส่ ผักใส่ปลาลงไปค่ะ น้ำแกงเดือดนะคะ ชิมค่ะ ยังไม่เปรี้ยวเท่าไหร่นะคะทุกคนใส่ไปอีก1ช้อนค่ะ แล้วก็ ทุกอย่างโอเคลงตัวแล้วนะคะ ใส่ปลาค่ะ ใส่ปลาแล้วเราจะใส่ผักแล้วเราก็จะปิดแก๊สได้เลยนะคะ ปลาต้องใส่ก่อนค่ะเพราะกันคาวค่ะ
ดอกฟันสิงโต สวยมากเลย ดอกทางเดินเลยเห็นไหมคะ น
ปลานี่เหลือจากจุ่มนะคะ
ี่ <laughs> ตัวทำลายดอกฟันสิงโต จะไปแกง
ใส่ผักค่ะ ผักหางม้าค่ะ ฟันสิงโตค่ะ ดูให้ทั่วๆเลยค่ะ นี่ค่ะ กินได้ไม่ได้ ลุ้นกันค่ะ นี่ค่ะปิดฝาค่ะ <coughs> แทนแทนเดือดแล้วค่ะแกงส้ม <coughs> นี่นะคะแกงส้ม นี่เนื้อปลาทุกคนคะ ชิมหน่อยนะคะ คนก่อนค่ะ โอ้เนื้อปลาจะเละเอานะ อร่อยค่ะทุกคน รสชาติลงตัวดีมากเลยค่ะไม่ต้องปรุงอะไรมากมายค่ะเพราะพริกแกงเราใส่ปลาร้า เอาปลาร้าไปโขลกนะพร้อมเนื้อปลานะคะ เรา ตอนตำพริกก็ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะตอนปรุงรสเราก็เลยใส่แค่รสดีกับชูรสแค่นั้นละค่ะแล้วก็น้ำมะขามเปียกนะคะ เปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวปรุงเอาตามชอบค่ะแต่ของ beer benja รสชาติกลมกล่อมแล้วค่ะ นี่นะคะคลิปนี้ beer benja ก็ขอจบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ แกงส้มผักฟันสิงโตค่ะ <coughs> ผักฟันสิงโตกับหญ้าหางม้าของประเทศเกาหลีนะคะ เบียร์เอามาแกงส้มค่ะดูนะคะน่ากินมากเลยเชียวเบียร์ปิดแก๊สก่อนนะคะ นี่ค่ะก็ประมาณนี้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ คลิปนี้ beer benja ก็ขอจบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะ